กรณีที่ผู้รับเหมาโกงเราต้องเตรียมพยานหลักฐานใดบ้าง 1. สัญญาจ้างแม้ว่าสัญญาจ้างรับเหมาก่อสร้างจะเป็นสัญญาจ้างทำของอย่างหนึ่ง ซึ่งตามกฎหมายไม่ได้กำหนดแบบเอาไว้แม้ได้ตกลงกันด้วยวาจาก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้แต่หากมีการทำสัญญาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะทำให้ง่ายต่อการพิสูจน์ว่าได้มีการแสดงเจตนาตกลงทำสัญญาระหว่างกันจริงรวมทั้งยังทำให้เห็นถึงข้อตกลงต่างๆได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแบบในการก่อสร้างหรือสเปคต่างๆก็จะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าได้มีการตกลงไว้อย่างไรแล้วผู้รับเหมาได้ปฏิบัติตามสัญญาถูกต้องตามแบบที่ตกลงกันหรือไม่อีกทั้งยังทำให้เห็นถึงวันที่ทำสัญญาเพื่อดูเรื่องกำหนดอายุความและกำหนดเวลาที่ให้ผู้รับเหมาปฏิบัติตามสัญญาด้วย 2. หลักฐานการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสลิปการโอนเงินหรือเช็คก็ได้เพื่อเป็นหลักฐานในการเรียกเงินคืนหากเป็นกรณีที่ต้องมีการเลิกสัญญาเพราะฝ่ายผู้รับเหมาทำผิดสัญญาตามที่ตกลงไว้จะได้ทราบว่ามีการชำระเงินไปแล้วเป็นจำนวนเท่าใดเพื่อจะได้เรียกคืน 3. ภาพถ่ายแสดงการก่อสร้างที่ผิดแบบนอกจากจะนำมาใช้เพื่อเป็นหลักฐานในการพิสูจน์ว่าฝ่ายผู้รับเหมากระทำผิดสัญญาตามที่กำหนดไว้แล้วยังมีประโยชน์ในด้านของการให้ผู้รับเหมารายใหม่หรือวิศวกรช่วยประเมินความเสียหายรวมทั้งหากต้องมีการรื้อถอนก็จะได้ทราบได้ว่าต้องรื้อถอนอะไรมากน้อยเพียงใด